ผม
สดจังน้อยก็ได้ดอกน้ำ
โอ้ยมันก็หลายเลยเด้ออ้าว
แต่ด้วย บารมี
เออแม่
ท่านก็คงจะได้ทราบว่าศิษยานุศิษย์
กันบ่ยิ้มเมาอีก
ทั้งหลาย
เดี๋ยวจัดให้คร
ตลอดัทั้งพุทธศาสนิกชนที่เป็นลูกศิษย์
บ เชิญครับเชิญเชิญขับปุ้นครับขับปุ้น
ไม่ว่าจะเป็นพระ
นมเส้นขนมเส้นขนมจ
ไม่ว่าจะเป็นฆราวาส
ีน
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร
แซ่บกะแซ่บนัวกะนัว
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร ขอนแก่น แล้วก็อำนาจเจริญพร้อมด้วยยโสธร ท่านอาจจะมาหลายจังหวัด
ค่อยๆถือนะคะแป๊บนึงนะคะลูกหนูถือตรงนี้นะลูกเดี๋ยวมันหนูเอาตรงนี้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น เพื่ออะไร เพื่อมาแสดงออก ซึ่งความเคารพนับถือ ถือว่าวันนี้
ต้องเอาผ้าขาวมาไกลๆมันเต็มผ้าขาวแล้วอินตัวเนื้อออกไป
บรรดาลูกศิษย์ บรรดา
จับ
พระที่ได้รับ การอบรมหรือได้รับการสั่งสอนจากท่าน ก็จะท่านมา ก็จะมาหล่อหลอม
กินได้ป่ะเนี่ย
ได้ค่ะ
มาหล่อหลอมจิตใจ
เชิญค่ะเชิญหยิบเลยค่ะ
มาหล่อหลอม การกระทำ ผู้ ไม่มีกำลังด้วย เงินตรา
อ๋อ
ก็ได้มาด้วยกำลัง
เอามาอีกลูกไปเอาน้ำมาอีก
สวัสดีครับ
แม้แต่ลูกศิษย์ที่อยู่กรุงเทพมหานคร
เอาอีก ซ้ำกันเด้อ
เดี๋ยวไปดูตัวเองใน
อย่างท่าน
YouTube ด้วย
โอเค
มหาทวีที่พวกเราทราบ
เห็นหนูไหมคะ
ท่านไปศึก
ดีๆนะคะ
ษาอยู่ที่วัดกัลยา
หนูยังคือตัวใหญ่
ซึ่งก็เป็นวัดที่ติด ที่ใกล้ กันกับวัดที่อาตมาเคย
ลุงเอาอะไรไหมคะกาแฟไหมคะ
อาศัยเคยไปศึกษาอยู่นั้น ช่วงนี้ท่านก็ได้เสียสละเวลามา เพราะอะไร
เบื้องหลังการถ่ายทำ
เพราะเป็น ถ้าจะพูดง่ายๆว่าเป็น ครูบาเป็นอาจารย์ปู่ก็ได้ เพราะว่าจะพูดใน คำที่ว่า อายุ แตกต่างกัน ท่านอาจจะเป็นหลานเป็นอะไร หรือเป็นศิษย์ด้วย แล้วก็พร้อมด้วยอาจารย์ไพบูลย์ซึ่งก็อดีตไม่ใช่อดีตปัจจุบันนี้ยังเป็นเจ้าวาดรักษาการอยู่
อร่อยอยู่
ด้วยนะครับเด้อ
อาจารย์จันทร์แล้วก็ลูกศิษย์หลายๆท่าน
เอาเราที่หนึ่งได้บ่ครับ
พร้อมด้วยท่านพระครู
ได้ครับ
ที่อยู่บ้านเราน้องเรา
รวยเด้อขอบทีมงาน
ก็ ยังเป็นลูกศิษย์
ให้เครื่องลูกไส้รวยน้ำนะ
หลวงพ่อทุกท่าน
รวย ขอบทีมงาน
ได้มาร่วมกันหมดนะเพราะอะไรได้มาแสดงออกซึ่งความกตัญญู ท่านถึงบอกว่าในงานวันนี้ เป็นงานพระราชทานเพลิงศพอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นงานกตัญญู บูรพาจารย์ กตัญญูบูรพาจารย์ ซึ่งท่านอาจารย์ที่มีในก็ ไม่ใช่ว่าจะเป็นหลวงปู่ แต่ละองค์ ไม่ใช่ แต่หลวงปู่ที่เป็น บูรพาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ของท่านแต่ท่านไปเจอมาเป็นก็มี
สอนกับสอนซอกัน
ฤาษี อาจารย์ ท่านก็ ได้ ศึกษาค้นคว้า ได้รู้ความแตกต่าง ก็ ความ ก็ อาจจะ
กำลังกินข้าวค่ะ
ว่าลูกหลานลูกชาย ถ้าหากว่าปลดปล่อยความทุกข์หรือว่าไม่ให้ใจร้ายเกิด ก็
ขนมหมดแล้วค่ะ
ขอ
ขนมทั้งมวลเอามาว่างปุ๊บหมดปั๊บเลย
ขอ
แล้วได้กล้วย
เหลือแต่กล้วยค่ะ
อาตมาที่
ค่ะกล้วยเด้อค่ะ รอกล้วยก่อนกล้วยกำลังปิ้ง
ก็ขออนุโมทนา
อันนี้อิหยังข้าวผัดบ่
จ้าข้าวผัดจ้า
ข้าวผัด
นี่ข้าวผัดบอกมื้อนั้นตำบักหุ่งไก่ทอดมื้อนี้ข้าวผัด
บางสิ่งบางอย่าง
ยังจะปะปังเอาไป โอ้ขอว่าจำเล่าบ่ได้ดอกว่า ก็จมมาลูกบ่ไปหาอยู่ว่าจัง
หรือว่า